เบิ่งป้าสิถามแม่ลาดไปใช้ดูล่ะ
ไปไป ไปไปหมอก็ช่วย
เบิ่งพาพาไปไปห้องหมอลูก
ไปได้ช่วยแบบ ไปช่วยดูเองเจอได้ไม่รับแต่สิ่ง้
พา โอ แม่ตุ้ยบ่เห็นหุ่งใช่แม่ลาดแบบนี้ เออพาแม่ตุ้ยไปห้องหมอบ่ลูก
เรียนดู
เอออีหลาก็เลยให้ป้ามารับไปเมื่อเมื่อเฮือนบ่ลูกบ่
เรียนดู
เห็นหุ่งแล้ว อ่าเอ้ยอ้ายก็เล่นเมื่อชิเซลบัดนี้เพิ่น ป้าลุงเอ้ยเนาะเปิดคลิปออกมากันเป็นมื้อวันจันทร์เลิกโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาสิบเอ็ดโมงเนาะสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วพอดีเลิกโรงเรียนใกล้สิเที่ยงแล้วพักเที่ยงพี่น้องเอ้ยมารับเอาสาวตาดำเนาะพากันย่างมาครึ่งทาง ไปลูกไปย่างสบายดีป้าลุงนะ สบายดี
เจ๊
โดยเว้ย มาได้ใช้ดูละ ไอ้ตาสบายดีเด้อลูก
วันนี้
หนูมือพร้อมลูกละ
วันนี้
โดยไปพากันมาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่แก้ส่งแก้เสื้อออกมาแล้วพี่ เสื้อเสื้อขาวพันแก้ออกย่างมาห้อนเนาะ เพิ่นบอกป้าไปรับเอา
ตรงกลาง
ทางพ่อไอเตอร์เพิ่นเอารถไปเคลื่อนดีพี่น้องเอ้ยก็เลย ย่างไปรับเอาเพิ่น เพิ่นห้อนจนแก้เสื้อผ้าเบิดพุ่นน่ะเอ้ยย่างเมื่อเดี๋ยวไปลูกไปย่างเมื่อเมื่อน้องให้พุ่นไปพุ่นน่ะ อืมพุ่นไอต้าแล่นไปก่อนแล้ว อ่าที่เต้า ผู้ เอ้ยไอไอเตอร์ย่างมาหลังไอเตอร์เนาะไอเตอร์กับเอ้ยซิมมี่ย่างมาหลังเฮาย่างมาทะ พอดีเลิกโรงเรียนป้าลุงเอ้ยเนาะเอาไปส่งโรงเรียน ให้นั่งเฝ้าน้ำกันเลยไปโรงเรียนกับบ่ บ่ดุ ไปหันหน้ามาก่อนเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิถามนี่ ถามมันก่อนหันหน้ามาดูเบิ่งป้าสิถามแม่ลาดไปใช้ดูล่ะ
ไปไป ไปไปหมอก็ช่วย
เบิ่งพาพาไปไปห้องหมอลูก
ไปได้ช่วยแบบ ไปช่วยดูเองเจอได้ไม่รับแต่สิ่ง้
พา โอ แม่ตุ้ยบ่เห็นหุ่งใช่แม่ลาดแบบนี้ เออพาแม่ตุ้ยไปห้องหมอบ่ลูก
เรียนดู
เอออีหลาก็เลยให้ป้ามารับไปเมื่อเมื่อเฮือนบ่ลูกบ่
เรียนดู
เห็นหุ่งแล้ว เออคือว่าทางแม่เพิ่นว่าฝากให้ป้าพาไปโรงเรียนป้าลุงเอ้ยเนาะ อ่า ทางแม่กับพ่อเพิ่น พา แม่ตุ้ยไปหาหมอบ่ลูก แม่ตุ้ยเป็นยังจะไปหาหมอลูก
ตั้งบริตาแล้ว
ตาบ่เห็นหุ่ง โดยเด้อลูก เริ่มเฮียนแล้วจ้ะ กำลังมือเนาะมาพี่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมาเฮือนใหญ่พี่เดี๋ยวพ่อแม่เต้ยกันหนึ่งเข้าอยู่เฮือนใหญ่พี่บ่ได้พาหลานลงลงเฮือนลุมพุ่นเนาะไปเมื่อกินข้าวก่อนเนาะ
อยู่พุ่น
เริ่มเฮียนเลย
อยู่พุ่นนะ
โดยเฮือนได้นางพุ่นแหละลูกเอ้ย ทางทาง
นั่งดูวะ
ทางสาวนางเพิ่นกับเมื่อแล้วลูกเพิ่นไปบ้านย่าเพิ่นแล้ว
หน้าบนอยาก
โดย
ได้ห
ยายเตอร์ก็อยู่เฮือนนะพูดแล้ว เมื่อยบ่ โอ้ยมัวแต่ว่าไป อืมป้าไม่ได้เอารถไปรับบ่ลุงจ้อย เอาไปเฮือนดีเด้มีคนตายคนเสียชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่บ้านเฮานี่ ก็เลย อ่าเพิ่นเอารถไปก็เลยบ่ได้มาเอาขี่รถไปรับหลานฮะ มื้อนี้นะ เออไปทิมผีด้วยโดยโดย ทิมผีไอ้ตาจะฮอดเฮือนแหละเพิ่นยังบ่ฮอดอยู่ไปไปย่างจ้ะเมื่อพ่อๆกันอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะมารับเอาลูกเอาหลานมาแต่โรงหำโรงเรียนมื้อนี้ก็ได้มาป้อนข้าวป้อนน้ำก่อนบาดนี้ป้าลุงเอ้ย โดย แล้วเมื่อบ้านย่าแล้วโดย แล้วเมื่อบ้านย่าแล้วแล้วไปย่าเนาะ <laughs> น้องญาติ <laughs> น้องเชอญาติอ้ายว่ะนะ <laughs> อ้ายเห็ดวิตาญาติอ้ายบ่ดูโอ้ย ไปย่างย่างมาฮอดเฮือนนั่นน่ะโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยบดอยู่ห้องฮ้อนเนาะ โอ้ยตายคักแกออกวัดชงเสือพี่เสือผ้าไอพี่เสือขาวกัน <laughs> โอ้ยไปย่าง ไปนางแล้วเมื่อบ้านย่าแล้วแล้วไปเฮียน้ำกันลูกเอ้ยไปก็ให้เฝ้านะโอ้ย บ่ได้ไปฝากอยู่เชโน่ช้ำป้าลุงเอ้ยเนาะ ญาติเพิ่นให้ เลยให้เฮียนอยู่บ้านเฮาก่อนไปเบิ่งไปตู้ เปิกป้าไปได้ฉะลูก เออยาแล้วหรอกไปไปชาข้าวหาข้าวหาน้ำให้ลูกให้หลานกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดย เปิดตู้ก่อน อ่าพี่น้องเอ้ยตัดภาพเข้ามาในเฮือนก่อนเนาะหาข้าวหาน้ำให้ลูกให้หลานกินก่อน เมื่อยได้มาถึงเฮือนย่างมาจนเมื่อยโอ้ยเนาะ จนฮ้อนเบิดเลยเปิดพัดลมนะลูกเปิดพัดลม อ่าฮ้อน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  สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่ลูกป้าลุงบ่เห็นนะ
น้าเย็นดู
เห็นป่ะ
ยินบ่
มันแจ้งอยู่บ่เห็นลิ้นบ่เห็นอยู่สิล่ะ
แจ้ง
ถามป้าลุงเราเห็นลิ้นบ่ เห็นไหมลานลิ้นบ่ป้าลุงจ้ะ
เย็นดู
มันแม่มันแม่ลงไปแล้วขึ้นมานะแม่
แม่
ป้าไปส่ง เฮ้ยนะมามามากินเต่าเริ่มนี่เนาะ
ป้าตรงนี้เป็นต้นไทยอ่ะ
ไม่ท่ายแย่ลูกเอ้ยมาไม่ตั้งกล้องไว้แล้วไม่ท่ายได้นี่มาพี่มาพี่ถือป้าลุงนะมาลูกเอ้ยมากินข้าวก่อนมากินข้าวแล้วครับไปอาบน้ำเนาะ
แม่ มานับบ้านจู้ที่พ่อ
โอ้
ไข่เหนียวที่
เนาะเก่งแฮะ
หน้าลงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอ้ อย่านอนอย่านอนนี่เบิ่งลูกก่อนลูก
แม่เจ้า
เอาแม่แก้ให้ดอกลูกก่อนค่ะลูกก่อนลูกมานั่งกินข้าวกับป้าลุงก่อน
ใจจ๋า
มา มาฮอดแล้วก็กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ยอย่าแล่นลูกอย่าแล่น
จ๋าจับใจ
ข้าวกับไข่เลยโอ้ยโอ้ยขอโทษเด้อหันหน้ามาหาป้าลุงหน่อยป้าลุงเห็นนะโอ้ย
มากินเด้อ
มากินเด้อป้าลุง
มาลงมากินข้าวเด้อ
ข้าวกับไข่จ้ะเอาข้าวหุงบ่ อย่าเฮ็ดฉาดได้ละได้ละขาดได้ลูกเอ้ย อย่าอย่าดื้อได้มาไว้กินข้าวไว้
ตุ๊
สมบ่
ไม่ได้
มากินข้าวก่อนจะไปอาบน้ำด้วย ป้าป้าสิป้อนป้าสิป้อนไม่ต้องมาดอก ไอ้ตาอย่านอนลูกหล่ะลุกไว้ลูกหล่ะไว้
ตรงอะไรบุตะ
อืมหันหน้ามาหาป้าลุงพี่ลูกมาพี่ ป้าลุงเอ้ยมากินข้าวน้ำลานน้อยเด้อใส่หลานน้อยมาแต่โรงเรียนบอกป้าลุงลูกอย่านอนอย่านอนลูก
เต็มเต็ม ใส่จุ๊บตู้ตู้ตามมันค่ะ
ลูกลูกหล่ะ ลูกหล่ะ ฮะ กินข้าวอ่ะป้อนข้าวหลานก่อนพี่น้องเอ้ย อันนั้นอ่ะเออไผบ่กินบ่ใหญ่ได้ ตำรวจจับได้ป้าครูสอนยังมื้อนี่
จื้อปอกจื้อ
ลูกมาลูกก่อนลูกมาเว้าให้พี่น้องฟังก่อนลูกลูกมาเว้าให้ป้าลุงฟังก่อนป้าลุงป้าครูสอนยังอึ๊บอึ๊บไปตาสอนเก่งๆไงสอนดูลูก
ไม่ตักน่ะ ต่อใจครับ
พูดหน่วยไปทางผู้ป้าลุง
ต่อใจ ตับนอดอนตับต่อทน
คอคนเชื่อขอคน
ต่อทนตับต่อทอตับนอนา
เออชอช่วยจำนวนว่าป้าลุงเอ้ยฟังออกอยู่บ่
ตับต่อต่อตรงกลางที่นั่งรถเก็บ
เจ้าเจ้าอ่ะลูกกินข้าวกันเออกินข้าวกันยังเก่งไหม
ตับตับรถเก็บ ตับตับเก็บ
กำยังมันดิลูกกำยังอีกแน่เป็นชวนยังอีกแน่
ตับใจเหรอ
เป็นชวนยังอีกแน่ลูกกิน พี่เดี๋ยวอยากกินข้าวได้ตาน่ะ เนาะ เชอดินยังกินข้าวน่ะ แล้วแล้วเอาข้าวกับปอกินย่ำพี่น้อง
ผม ไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่ใช่อร่อยเนาะ อย่านอนอย่านอนลูกปลาลูกหมูเห็นนะฮะลูกนั่ง
เย้
กินวัดกระโดดกระป่าไป
เนี่ย
เชอดินนะจ๊ะมานี่มานี่หันหน้ามาหาป้าลุงเนาะหันหน้ามาหาป้าลุงสิถามนี่ ชอนยังป้าครูชอนยังลูกป้าชอนยัง
ไม่ใช่
ขอไข่ ได้กับมายังอีก
ใช่
ขอควายได้กับมายังอีก
อืม
อย่าเฮ็ดตีนะลูก
อืม
ลูกนั่งลูกนั่งไว้ อย่าเฮ็ดถือตีถือป้าลุงนะลูกนั่งไว้ ไว้ลูกละ
เนี่ยพี่ยุ่ง
เออป้าลุงป้าลุงเบิ่งฮะอยู่ได้นี่ป้าลุงเอ้ยเบิ่งเบิ่งงานคลิปแม่ ป้าเตอร์เลยเด้อบอกลูกบอกป้าลุงเนี่ย
บ่ใช่แล้ว
เลยเบิ่งอย่าเฮ็ดส่งหาขาอ้านะหาป้าลุงเห็นนะ ลุงเห็นมั้ยนะ
แม่ใช้แล้วจีบน้อง
จะได้เฮ้ยคนหลักเอาแล้ว
อืมไม่หนังเธอ
กินถ่าไอเตอร์เนาะไอเตอร์ยังมาบ่ฮอดแม่เฮือนป้าคุณจักพี่น้องไอเตอร์ยังบ่ขึ้นมาอยู่
ใช่ไหม ดูหนังเธอได้บทต้องมาทำกัน
อ่ะ มื้อนี้น้องกินข้าวแล้วลูกลูกมาไหม เมื่อยแห้งไงตานอนในงอดอยู่บาดนี้ <laughs> ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนเนาะย่างมาจนเมื่อยเนาะ ฮ้อนเอ้าแล้วบัดนี้ฝนสิตกได้พี่น้องเอ้ยนี่ครึ้มอยู่เนาะ บรรยากาศก็มืดครึ้มครึ้มอยู่ไปตากตอกไว้อยู่พู
แม่ แม่ แม่แม่
ตรงหน้าพู
พ่อพ่อแม่
ยังบ่ได้เก็บอยู่
แม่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 
เที่ยงเนี่ยไปรับเอาลูกเอาหลานมาแต่โรงเรียนก็เลยมาป้อนข้าวก่อน
แม่ แม่เต้าได้ยินบ่ แม่เต้าได้ยินบ่
เฮ้ย
พ่อพ่อไหนได้ บ่บ่จะรับตันบ่บ่ไปรับได้
พอไปรับได้อีพ่อไปถิ่มผีได้ลูกอีพ่อไปถิ่มผีปุ้ยอีแม่ก็เลยไปรับไปรับกันเลยย่างไปแม่บ่มีรถด้วยเนาะ
เอาไปได้รถนะ
ลุงจอยเอาไปขี่ไปถิ่มผีปุ้ยแล้วพ้นผีปุ้ยตายพูนไกลๆผู้คนเสียชีวิตก็แต่
เขาดู
คืนวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เลยสิไป
วันนั้น
ส่งสการมื้อนี้ ทางลุงจอยก็ไปส่งสการเพิ่น คนในหมู่บ้านเฮานี่แหละ
ไปนะ
คนป่วยลูกคนป่วยคนโชว์คนเป็นไข้หลายครอ
ไปเรียกเจ้าน่ะ
บ่มีไผเฮ็ดลูกเราเป็นพยาธิเองแล้ว
ง่ายเล่าอ่ะ
โดยเป็นพยาธิเอง
จะทุกจ่ายเนี่ยจ้ะ
คนตายก็อยู่ทิ่มบ่ได้ลูกนางแอบย้อยตาถือปลาลุงนะลูกนางน้องลูกหล่ะไว้
มาว่าถูกแล้ว น้องชอบนะ
ลูกนางลูกล่ะ
เราจ้าง
มียังไงป้ากับแม่คิดน่ะแม่คิดตีนถือตีนเจ้านี่ลูก
แก้ว
แก้วจ้ะพี่น้องอยากกินข้าวอีกแล้วอันนี้อ๋ออันนี้จะเป็นคนอยากกินข้าวอันนี้บ่อยากกินข้าวตัวนี้เด้อป้าลุงเพิ่นบอกว่าคำบ่กินข้าวนั่น ไผดุบ่กินข้าวท่านหมอเพิ่นสิซักยาคือป้าเตอบ้านนี่บ่
จักยาจะมาชอบไปกินไปกินก็บ้าจ่อนี่
อืม อันทับไปกวดน่ะน้องน้องเป็นหยัง
แต่น้ำแกงน้ำแกง
เออน้ำแข็งนี่น้ำแข็งนี่ใช้ป้าให้เบิ่ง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 ใช้ใช้เบิ่งอ้างลานก่อนอยากเบิ่งแท้นี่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 
อืม
นี่จนลำเนาะ
ไปกินไปกินจะไปกินไปต้องผ้านี่
มึงเนี่ยกูว่าคนบอกอ้ายนะพี่น้อง
เอาไปกิน
เห็นน้องลูกเห็นน้อง เห็นบ่ อันว่านนี่ป้าเตอร์ใช้ยาตัวไปใช้ป้าป้านะ ป้าให้ป้าอยู่ผู้เดียวใช้ยาผู้เดียวเลย
ไปยินน้ำกินให้นี่วะ
ขอประตูได้เลยนะ
ยินหาน้องแม่ไปใจ
เอ้ยแม่รัดชื่อขนมมาให้ประตูเดี๋ยวสิลักกินของประตูว่าประตูบ่ได้มามื้อนี้
มาตู้น่ะน่ะกินเจ้าอันนี้จะเป็นนี่เราจะกินเจ้าจะจะกินอันนี้นะ
มืดผล เลย เลยหามีดมาไปใส่ป้าปาดให้ดานกินก่อนหน่อยหนึงประตูยังบ่มานี่
นี่ไป
ขนมไปสั่งเพิ่นเว้านะ
ไป
บอกเปียกบอกปะบ่
ตาตาขนมเจียว
หามีดมาปาดก่อนเด้อ
นี่นะ
อาชิมมันก่อนชิมก่อนนี่นะบี้เอาหน่อยหนึง
ขนม เอ๊ะ โอ้
เอาหน่อยวะ
มันจะเจ้าจะกิน
เจ้ากินบ่ชดิน
พอพอกิน
บ่กิน ไม่ให้ประตูฮะนะ
แม่มันแค่น่ะ
แซ่บก็กินลูก ไม่ให้ประตูถ้าประตูมาแล้วยังบ่มาซ้ำพี่น้องเอ้ยย่านมืดฟ้ามืดฝนแล้วก็บ่ได้มาจักเนาะ ตู้เขาก็ กินกินกินนี่อิ่มนะป้าไปอาบน้ำให้ได้นี่ แม่ไปอาบน้ำให้ได้นี่
ไปกินต่อ
กินข้าวเก่งหันหน้ามาหาป้าลุงพี่ป้าลุงเห็น
มันน้ำ ไปเอาไปน่ะ
เอ้ยนั่งแล้วก็ไปอยู่แล้วไปดีๆจักมือเพิ่นว่าสิมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นโทรมาบอกว่าฮอดแล้วเมื่อกี้นี่เนาะนังเตอร์ก็โทรถามเพิ่นอยู่นั่งไปน้ำรถน้ำล่างก็ย่านพี่น้องเอ้ยท้องปุ้งท้องไข่บ่คือท้องเปล่าท้องเป็นแน่เนาะ
เจ้ามา ป้าป้าเจ้ามาลอนกิน
ตะกี้นะเออแล้วมาเฮือนแล้วเราไปดิดน้ำยาแล้วอีกสองมือสามมือได้สิมาหาลานอีกเด้อเราว่าบอกเชดินเด้
ทำนี่จังโก
อโดย เพิ่นโทรมาเขาฮอดแล้วกับบ่ไกลกันปานใดเนาะ
นั่งดักก็ดู หยุดนะ
คนละเมืองกัน เออตอนตอนป้าเข้าห้องหมอเจ้าไปซื้อชุดน้องมาดูนะนางน้องนางน้องฟังป้าลุง
ที่เอาที่เอาใจหนอนนั่งนั่น
โอ้ ยชัดจักเลย
เอาใจหนอนไอ้ตู้
เออ
ไป
กินกินลูกอันนี้ไม่ใช่หัวน้องบ่นี่
อืม
เออตอนระหว่างที่รอทางปัตเตอร์ใช้ยาเพิ่นพากันไปซื้อชุดน้องพี่น้องเอ้ยชุด
เอาที่เอาที่
ไปให้หลานน้อย
เอาที่อืม
เลย
นี่เอาคือป้าแบบ
บ่ได้ซื้อหยังมาฝากป้าป้าว่า
นี่เอาแบบเอา
โอ้ยเจ็บเด้อยากเข้าห้องน้ำเด้ก็มีผู้ป้าป้าไปเลย ใครก็บ่ช่วยป้าเลยดิ้นไปป้าป้าเลย
ป้า
บ่วันนี้เป็นเป็นพายทางอ่า
ป้า
ญาติวาจันทร์พี่น้องเอ้ยทางแม่ตุ้ยเพิ่นเนาะว่านี่เป็นทางแม่น้องเชอก็คือ ปัตเตอร์นี่แล้วก็ทางสาวนางเพิ่นเนาะพาไปหาหมอพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกันแผนกอ่าทางแม่ตุ้ยมื้อนี้จักสิเป็นได้ใดได้ยังบ่มาอยู่เนาะทางแม่น้องเชอเพิ่นก็ได้มาฝากน้องเชอไปน้ำป้านี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮะ
เอาเงินไปนั่น
ฝากไว้ไปเข้าโรงเรียนมื้อเช้านี่เนาะทางแม่เพิ่นก็ พาแม่ตุ้ยไปหาหมอไปเปิดปัวตาล่ะแหละจักสิเป็นนี่ใดพี่น้องเอ้ยไปตัดแว่นใช่บ่หรือนี่ใดสิไปกวดเบิ่งตาแม่ตุ้ยเนาะว่าเราบ่เห็นหุ่ง อย่าว่าแต่แม่ตุ้ยเด้อพี่น้องเอ้ยแต่แม่น้องเตอร์ก็ ถ้าออกแดดนี่ยังนี่ดอกก็มันก็มัวเนาะเฮาก็ เอากินนมน้องมาดอกกินนะแข็งแรงอิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วดอกกินนมเออกินนมมันแข็งแรงนะเช้าเมื่อยเนี่ยไปอาบน้ำบัดนี้
ป้าไอ้ที่นี่คือดอกมันหนักกินจุดถ้าอยากกินยังดอก
เออไผสิใส่จูๆเนาะบอกป้าลุงไหม
เจ้าเจ้าพอดีจำจำว่ามีตู้ตู้น่ะ
อ่ะ บ่ได้ใส่จูๆแล้วยันแขวหักจ้ะ
การจ้า ตรงการน่าจะน่ากันหนักหนักจุ
โอ้ยจะว่าชาวพี่น้องเอ้ยจะฟังออกหรือบ่แหละ ลูกหลานน่ะ มาลูกเอาหลานอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใด
หน่อบุ้งบ่
มื้อนี้กันเนาะอยู่เพื่อนคือเก่าเด้อป้าดงเอ้ย
เจ๊ไปด่าเมื่อกี้
โอ้ ลูกหลานกะ ระว่างไปรับมาจากโรงเรียนก็มาป้อนข้าวป้อนน้ำเนาะป้อนข้าวเพิ่นก็กับ
มันเป็นไปแล้วไม่ได้
ทอดไข่พี่น้องเอ้ย
บ่
เฮ้ยแซ่บบ่นมน่ะ
บ่บ่ทำไม
แม่ละเราบอกว่าเราไปใช้บอกป้าดงแน่
เจ้าตัวพอดี เจ้า เจ้าไป
หันหน้ามาพี่ หันหน้า
เจ้าไป ไปยำตุ้ยเนี่ย
เราไปน้ำตุ้ย
เราไปต้องหมอ
เราไปห้องหมอลิ้นคือบ่ไปน้ำจ้ะ ลิ้นข่าวห้องแฮนบ่
แม่
เอ
ขอแจ้บงเด้อ
อ เก่งแท้ เก่งแท้ข่าวห้องแฮนอะไรเลย
ไอ้ที่ไปโรงเรียนนี่จะไปไหนเด้
เด้คนเก่งว่าว่าต้องให้เด้อลูกเด้อไปโรงเรียนอยากเป็นหนังสือเด้อลูกเด้อ
ทุกที่ ทุกที่พูดแล้วไป
ถ้าได้ใหญ่วันเรียนนี่ได้ลูกร้องเพลงนี่ได้ ร้องเพลงนี่ได้ลุกลุกลุก
ใจอยู่แล้วยาย หนักมากเลย
โอ้ยฟังออกหรือบ่ปลาลุงเลย อย่าดิ่งของเอ้ยรัดเด้อลูก
เจ้าบุญกิชู
เออแกเบิ่งฉันหน่อยไปอ่านไอเตอร์มากินข้าวอีกได้นี่เนาะไอเตอร์กำลังขึ้นมาหลังพี่น้องเอ้ยหรือว่าเวเคลื่อนป้าบ่เนาะป่านนี้ยังบ่เห็นขึ้นมาอยู่ อิ่มได้ดอกอิ่มได้ป้าสิอาบน้ำให้แล้วบาดนี้อาบน้ำให้ก็พากันมานอนเด้อเช้าเมื่อยได้ไปเฮียนอีกตอนเย็นอีกได้นี่ มีสองรอบพี่น้องเอ้ยเนาะป้าลุงเอ้ยไปเข้าสองรอบตอนเช้าก็สิบเอ็ดโมงครึ่งก็เลิกแล้วก็ตอนบ่ายสองโมงพุ่นแหละบ่ายโมงบ่ายสองจะไปใหม่อีกเนาะ เข้าเฮียนมื้อนี้ก็สองรอบ
ที่ที่ได้
ใช่เด้อ อย่าเฮ็ดเด้อเปิดมันปั่นตาได้เปิดไปทีบได้
ตาบอด
ตาบอดได้ เอานี่ขนมมานี่หาประตูได้รู้ไปหาประตูเอาเด้อ
ไปไปเจ้าตุบุญเจ้าที่ ไปที่ ตอนนี้มองแม่
ยังลูกใส่ยังน่ะ
ทายนะตู้
หืมใส่ยัง
ทายนะตู้
ยาบ่ลูกกินข้าวนี่
มามาดูได้ที่ไหนอ่ะ
นี่ไปลูก
ตายไปนะจ๊ะตายมาตู้
โอ้ยน้องเชอกินข้าวหลายอยู่พี่น้องไอ้ต้าบ่กินจะค่ำเลย
น้องอยาก
นุ่มกันกิน กินนี่ดอกบ่ กินที่ดอกได้หัวปูตะขออยู่
เรากินกับเรา
เนาะไม่รัดป้อนข้าวกับยังสาวไอ้ลูกก่อนจะมาโรงเรียนอ่ะไม่รัดป้อนข้าวกับยัง ข้าวกับยัง
บ่ต้องกินเด้อบ่บ่ละ
<laughs> ไม่เอาไว้ไม่อ้ายห้ามกินกับข้าวหุงน้ำไอเตอร์เลิกมาให้ไอเตอร์กินข้าวหุง ไปกินแก้ลูกให้น้องเลยกินอะไรว่าข้าวนะ กินไหมเออยังอยู่อย่านอนอย่านอนลูกอย่านอน
นี่แม่ ต้องปวดมัน
เปิดยัง
ปวดปวดยังโป้งนะใจดีนะ
อย่าได้ไปเปิดไปที่แล้วมันช็อตมือเลยเด้อ
ปวดตัวปวดเลย
จะได้ป้ากินข้าวคือกันแน่นี่ป้ากินยาแล้วนี่กินยาเบิ่งพี่น้องเอายาเพิ่นมากินได้สิเป็นยังไงเนาะ คำใหญ่พูดไปค่ายออกจากค่ายออกไปดูไป ไปซะโอเคเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับมีอย่างไรเนาะแมงเตอร์ก็มาจากฮับเอาลูกเอาหลานมาแต่องค์ทำโรงเรียนก็เลยมาป้อนข้าวป้อนน้ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำอิ่มเลย
บ่ได้เลยบ่หนัง
สิไปอาบน้ำอาบในให้ลูกให้หลานเนาะ
บ่ได้กินบ่หนังด้วย
ไปซะสำหรับคลิปนี้ก็ลาป้าลุงแล้วพอกันอีกคลิปหน้าเด้อเป็นอย่างไรก็เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องเตอร์เลยเด้อพี่น้องเอ้ยโดยที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้เด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและคอยติดตามรับชมคลิปของแม่น้องเตอร์ตั้งแต่ต้นจนจบเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ แม่น้องคอปเตอร์ขอตัวลาลงแล้วสบายดีบัดทุกผู้ทุกคนมาสบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดี
มึงเอาลงกันลงกันที
สบายดี
ฝากช่องปัตเตอร์เด้อ
ข้างมาโต้เด้อ
กดติดตามปัตเตอร์แน่
ตามมาโต้แน่
เบิ่งโฆษณาให้ปัตเตอร์น้ำ พอได้ค่ายาปะเตอร์
ลาลาบัมเตอร์
เลยสบายดีอนุมือ
สวัสดี
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะพอกันในคลิปหน้าเด้อไปอาบน้ำให้ลูกให้หลานก่อนวันนี้เนาะไอ้ตามาไม่ลูกมาสบายดีป้าลุงก่อนไปอาบน้ำกันเข้าก่อนมาดิ ลุงป้ากดคลิปก่อน
ไว้ลมนี่
ฮัลโหลบ่น่ะ
อันนี้
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยไปแล้ว
อันนี้นะ เจ นี่เจเจนที่ได้อันนี้
อ่ะเต้นเต้นก่อนเต้นบาทหนึ่งเต้นบาทหนึ่งก่อนให้ป้าลุงมาก่อน
อันนี้เจนนี่นี่
เต้นก่อนไปเต้นให้ป้าลุงมาก่อนบาทหนึ่งป้าลุงอยากเห็นเชอดินเต้นอ่ะเต้นให้เบิ่ง เต้นจับเจือเต้นจับเจือโอ้ยไปเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปไปซะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ